การออกแบบทางเข้าบ้านให้เหมาะสมและสวยงามกับการใช้งานของผู้ใช้ ต้องบอกว่าทางเข้าบ้านของบ้านหลายหลัง มักจะรวมกันกับที่จอดรถ ทำให้เกิดความไม่รู้สึกว่าแกนหรือความเป็นส่วนตัวสำหรับบ้าน แต่บางหลังก็อาจจะมีการออกแบบได้อย่างลงตัวโดยการแบ่งสัดส่วน ต้องบอกว่าทางเข้าบ้านเป็นส่วนสำคัญของบ้านที่มากที่สุด เพราะเป็นประตูหน้าบ้านของทางเข้าบ้าน รวมถึงโรงจอดรถของบ้านด้วย หากบ้านมีพื้นที่แคบหรือพื้นที่ไม่เหมาะสม มักจะใช้ทางเข้าบ้านหลักกับที่จอดรถไว้ในที่เดียวกัน แต่บางบ้านที่มีพื้นที่ได้อย่างลงตัว ก็อาจจะสัดส่วนของทางเข้าบ้านได้อย่างลงตัวเช่นกัน เช่น แบ่งทางเข้าบ้านให้มีสองซีก ซีกหนึ่งเป็นที่จอดรถ อีกซีกหนึ่งเป็นทางเข้าบ้านสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมบ้านโดยไม่ต้องจอดรถ หรือจอดรถไว้หน้าบ้าน และการจัดสวนหน้าบ้านหรือแบ่งพื้นที่ได้อย่างลงตัว หรือบางครั้งการจัดผนังต่างๆ อย่างเช่น หน้าบ้านกว้าง สิบ เมตร อาจจะแบ่งเป็น สาม เมตรสำหรับพื้นที่สวน สาม เมตรสำหรับพื้นที่จอดรถ หรือ สาม เมตรสำหรับพื้นที่ทางเข้าบ้านของลูกค้าหรือของผู้มาเยี่ยมบ้านเราก็ได้ รวมถึงอาจจะอีก สาม เมตรสำหรับพื้นที่จัดสวน เพื่อสร้างความเป็น ไพรเวท และสร้างสวนเพื่อให้บ้านเรารู้สึกมีความเป็นธรรมชาติภายในบ้าน ไม่รู้สึกแข็งเกินไป ไม่ใช่ว่าเข้ามาถึงบ้านปุ๊บเป็นลานจอดรถเลย อาจจะจอดรถด้านซ้ายหรือด้านขวา ด้านขวาเป็นพื้นที่สวน แต่ก็มีสวนที่สามารถเดินผ่านได้จากประตูบ้านอีกประตูหนึ่งที่เป็นประตูรับแขกก็เป็นไปได้ รวมถึงประตูรับแขกก็อาจจะมีสวนเล็กๆหน้าบ้าน ทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากกว่าการที่เป็นประตูรั้วทั่วไปสำหรับที่จอดรถ ดังนั้นการออกแบบบ้านหรือการออกแบบหน้าบ้านจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าทางเข้าบ้านเป็นเหมือนหน้าตาของบ้าน และสามารถทำให้ผู้มาเยี่ยมมาเยือนบ้านได้รู้สึกถึงความพิเศษ หากไม่มีการออกแบบที่ได้ลงตัว ก็จะทำให้บ้านไม่รู้สึกว่ามี